สวัสดีครับผมวัยรุ่นโซนิกแดนอีสานครับมารีวิวโซนิกตัวเก่าแท้นะผมเอกสารครบโอนภาษีขาดเกินนะผม คันนี้สวยๆนะผม เครื่องดีมากครับผมคันนี้ ระบบไฟติดครบนะผม ขับมันนิ่มๆเลยนะ เครื่องดีมาก เปิดสวิตช์ไฟเขียวขึ้นนะผม แต่ดังนะผม ฟังเสียงกันครับ คาบูแดดนะผม เครื่องเงียบๆเลย อ่าท่อผ่า สนใจสอบถามได้รถอยู่บางปูนครสมุทรปราการครับผมมีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางทั่วไทยครับผมมัดจำก่อนส่ง เครื่องเงียบกริบนะผม โอเคครับผมสวัสดีครับผม